สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่เพจของพี่เบิร์ดครับ คณิตศาสตร์นอกเครื่องแบบอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโปรเจกต์คณิตศาสตร์โดย อี พี นี้ให้เป็น อี พี ศูนย์ครับ โดยพี่เบิร์ดจะทำสองซีรีส์ไปพร้อมกันเลย คือ หนึ่ง ซีรีส์คณิตพิชิตตำรวจอันนี้สอบนายสิบตำรวจเนาะ แล้วก็ สอง คือซีรีส์พิชิตคณิตนายสิบทหาร โดยไม่ว่าจะเป็นนายสิบทหารบก จ่าทหารเรือ จ่าทหารอากาศ รวมถึงพยาบาลสี่เหล่า จะไปเรียนสองซีรีส์คู่ๆกันเลยครับผม โอเค โดยการเรียนครับ การเรียนเราจะเรียนผ่านช่องทางก็คือ YouTube อ่า ช่องทาง YouTube พี่เบิร์ด ใครยังไม่ได้ไปกดติดตามก็ไปติดกดติดตามได้ แล้วก็ผ่านหน้าเพจ Facebook อันนี้ได้เลย โอเค แล้วก็สำหรับน้องๆที่ต้องการเอกสารก็สามารถกดสั่งซื้อได้ในราคาอ่าของของสองซีรีส์นะ แยกกันไปเนาะ ใครจะสอบตำรวจไปดูในตำรวจ สอบทหารไปดูในอ่าของในสิบทหาร เอกสารราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ก็สามารถกดเข้าไปโหลดในกลุ่มได้ โดยพี่เบิร์ดก็จะเอาเอกสารไปลงเรื่อยๆ จนกว่าจะจบการติวนั่นเอง โอเคครับ สำหรับ สำหรับ สำหรับน้องๆที่ต้องการหนังสือเนาะ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ ขอโปรโมทหน่อย ยังไม่ได้พิมพ์เลย สองปึกนี้ สองปึกนี้ สองปึกนี้เป็นของนายสิบตำรวจเนาะ อ่า หนังสือก็ประมาณประมาณ สามร้อย สี่ร้อย หน้าประมาณนั้นครับ ก็คือตะลุยโจทย์ ห้าร้อย ข้อ อ่า เดี๋ยวจะรายละเอียดจะให้ในเพจอีกทีนึงแล้วกัน ราคาครับ ราคา ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าปีนี้คือโควิดไง ให้ราคาพิเศษก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ สำหรับน้องๆที่สั่งซื้อหนังสือเนี่ยสามารถเข้ากลุ่มโหลดเอกสารฟรีเลย ก็เหมือนเป็นไง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เนาะ เหมือน เหมือนเข้ากลุ่ม เหมือนหนังสือก็คือ สามร้อย อ่ะ เข้ากลุ่มก็คือแถมไป โอเคป่ะ ประมาณนั้น ประมาณนั้น สำหรับการติวก็คือตรงเนี้ย อี พี ศูนย์ หลังจากนี้ก็คือจะเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง ไล่ไปเรื่อยๆนั่นเอง โอเค ใครที่สนใจในการติวแล้วก็ไม่รู้จะไปติวที่ไหน ไปติวที่อื่นไม่เข้าใจก็เดี๋ยวเรามาสนุกด้วยกันครับ พี่เบิร์ดตั้งใจจะทำให้ตรงนี้เป็นโปรเจกต์คณิตศาสตร์ที่ทำให้น้องๆทั่วประเทศได้มีโอกาสได้เรียนรู้ไปด้วยกัน สู้ไปด้วยกัน ไปได้ไกลแน่นอน สำหรับน้องๆหรือว่าผู้ปกครองท่านใดหรือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากจะสนับสนุนช่องทางหรือว่าโปรเจกต์นี้ก็สามารถสนับสนุนได้โดยเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ในใต้ลิงก์นี้นะใต้คลิปนี้นั่นเอง โอเคครับ โอเคป่ะ ไม่ว่าคนจะสนับสนุนผ่านอะไร กดแชร์กดไลค์นี่ตามสบายเต็มที่เลยครับ แล้วก็ใครที่อยากจะส่งดาวใน Facebook ก็ส่งมาได้เลย หรือว่าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องทางโดยตรงก็สามารถสนับสนุนได้โดยรายละเอียดก็ดูใต้ลิงก์ได้เลยแล้วเรามาสนุกไปด้วยกันครับผม โอเคไป ลุย